มาทักทายตอนเช้าค่ะ เฝ้าสวนทุเรียนค่ะวันนี้ วันนี้มาเที่ยวสวนทุเรียน นี่มากันสองคนนักท่องเที่ยวหนึ่งกับนักท่องเที่ยวสองมันร่วงลงมาแล้วว่าแม่เนี่ยค่ะโอ้โอ้ยทุเรียนน้ำปักมือนี่คือทุเรียนน้ำปักมือ วันนี้มาชมทุเรียนกันนะทุเรียนมันร่วง เอ็นเอานี่ไง นี่ไง นี่ไงทุเรียน มันตกลงมาเมื่อกี้ วันนี้เรามาเที่ยวสวนทุเรียนกันค่ะ นี่ วันนี้เราไม่ไปทะเล เดี๋ยวสักพักคงไปถึงทะเลอ่ะ ช่วงนี้อยู่ในป่าทุเรียนกันไปก่อน นี่ เดี๋ยวเราจะไปขี่เรือกันเล่นค่ะวันนี้ วันนี้เรามาสวนทุเรียนกันค่ะ เงาะก็มีนะเงาะอยู่ข้างๆเยอะแล้วสุกเงาะสุกไปหมดแล้ว นี่ วันนี้เรามาสวนทุเรียนกันค่ะเงาะสุกไปหมดละ เก็บไปแล้วเงาะ เงาะทยอยสุกไปหมดแล้ว นี่เงาะสุกไปหมดแล้ว วันนี้เราอยู่ป่าทุเรียนโอ้นี่ไงมันสุกไปแล้วค่ะเพราะว่าแต่ก่อนมันเยอะเงาะ นี่เงาะ เงาะสุกไปแล้ว เงาะแล้วก็นี่มังคุดป่ามังคุด นี่ ระยองค่ะระยอง ระยองก็มีมังคุด มีมังคุด นี่ วันนี้เราเป็นนักท่องเที่ยวหนึ่งค่ะ มาฝั่งนี้ วันนี้เรามาเที่ยวกัน ป่าเงาะป่าทุเรียนค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ไลฟ์ไม่นานนะคะน่าจะไม่เกิน3 นาทีอ่ะ เดี๋ยวพาไปดู ดูทุเรียนอีกรอบนึงเดี๋ยวพาไปดูละ นี่ทุเรียนหอมหอม ทุเรียนหอมหอมไปแล้วหาเที่ยวก่อนค่ะไปเที่ยวแล้วนะบ๊ายบาย